คลิปนี้แม่นงก็จะพาเจ้าตัวเล็กมาให้ทุกคนได้เห็นได้รู้จักนะคะ เจ้าตัวเล็กโดนคนใจร้ายนะคะ ขับรถเก๋งโยนทิ้งข้างทางนะคะ ดีนะเขาไม่โยนอ่ะ ถ้าโยนแรงก็คงไม่เหลือ มาอยู่กับแม่นงได้3วันแล้วจ้า ตัวยังเล็กๆอยู่เลย อายุไม่น่าจะเกินเดือนนะคะ แม่นงไม่ได้เห็นเองหรอกค่ะ หลานชายเขาไปกินข้าวไงแล้วเขาเห็น คนใจร้ายโยนทิ้งลงจากรถเก๋งเลยนะคะเนี่ย ตายังฟางๆอยู่เลย แม่นงก็เหมือนว่าเป็นแม่อีกครั้งหนึ่ง ต้องป้อนนม กลางวัน กลางคืน เช็ดอึ เช็ดฉี่นะคะ อยู่กับแม่นะลูกนะ แม่นงตั้งชื่อเจ้าข้าวโอ๊ตนะคะ ก็ฝากเด็กๆ ตัวน้อยนี่นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ด้วยนะคะ ช่วยเมตตาช่วยรัก เจ้าข้าวโอ๊ตด้วยนะคะ แม่นงก็จะอัปเดตถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ ดูแลกันไปเนาะ หนึ่งชีวิต ดีนะเขาโยนไม่แรงอะ ถ้าโยนแรงก็คงไม่รอด ตายังฟางอยู่เลย ยังกินนมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> อะไรลูกอะไรอะไรลูกอะไร แม่นงป้อนนมไปแล้วนะคะเนี่ย ยังร้องอยู่เลย ยังอ้อนอยู่เลย สมาชิกตัวที่14ของบ้านแม่นง <laughs> อะไรลูกอะไรลูกอะไรอะไรลูกอะไร อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก ไม่ลูก ทำไมลูกทำไม หนูกินแล้วนะลูก หนูอ้อนอะไรล่ะลูก อยู่กับแม่นง3วันแล้วจ้า หนึ่งชีวิตที่คนโดนใจร้ายทิ้งเนาะ เขาก็มีชีวิตไม่น่าทิ้งเขาหรอก ขับรถเก่งซะด้วย ขับรถเก่งเพื่อทิ้งลูกแมว ไปไหนลูกไปไหน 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 ไปไหนลูก ครับครับ เป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้ อะไรลูกอะไร โอ้โห ร้องใหญ่เลย กินไปแล้วนะคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่กิน กินแล้ว อะไรลูกเอ้ย อะไรลูกอะไร เดินตุ๊ตะตุ๊ตะ <laughs> ไปไหนลูกไปไหน ไปไหน เดินรอบที่นอนเลยนะคะ ครับครับลูกครับ ทำไมลูก ไม่อุ้มเหรอ ไม่อุ้มนะ นี่ไงที่นอนหนูตรงนี้ลูกนี่ นี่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  อะไรลูกอะไร อะไรลูกอะไร ฝากข้าวโอ๊ตไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อ ดูความเติบโตของข้าวโอ๊ตกันนะคะ แม่นงก็จะอัปเดตจะลงคลิปบ่อยๆนะคะ ตาฟางๆก็เดินไปเรื่อยเนาะ <laughs> อะไรลูกอะไร อะไร อะไรลูกอะไร หนูอิ่มแล้วนะลูก หนูอิ่มแล้วนะลูกนะ ไม่ใช่ไม่อิ่มลูก อ้อทำไมอะลูก ครับ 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 ก็คงคิดถึงแม่อะเนาะ อะไรลูกอะไร ทำไมลูกทำไม ทำไม ทำไมอะลูก กินนมก็ยังกินไม่เป็น แม่นงก็ต้องป้อน ต้องค่อยๆป้อน อะไรลูกอะไร อะไร ไม่ครับ หนูจะไปไหนลูกไปไหน อ่ะเดิน อ่ะเดิน เดิน เดินไปไหน ครับ ครับ ฝากข้าวโอ๊ตกับ FC ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า